พี่น้องครับ ผมมีเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเล่าให้ฟังครับผม ก่อนจะฟังยกมือไหว้หนึ่งทีก่อนครับผม มันมาตั้งแต่รุ่นปู่ผม
สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์ HTC Society จะมาทดสอบกระจก Gorilla Glass ซึ่งเป็นกระจกหน้าจอของ HTC Sensation นะครับ จะมาทดสอบกันว่ามันแกร่งสักขนาดไหนเชียว เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ สับเลยฮะ ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับ
เฮ้ย คุณไม่กลัวกระจกเป็นรอยบ้างเลยเหรอครับ
<laughs> ผมไม่กลัวหรอกฮะ เพราะว่าผมมี
เขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือ
อันเท่าไหน
อันโทนี่
สาธุครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับพี่น้อง
นายพรานเริ่มกดชี้ปืนมาที่พ่อผม
เอาแล้วไง